สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่าอีกเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
มาเลาะหาเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง ไป เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายเด้อจ้า ไป ลุยเลยพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งนี่หมานบ่
ไป พี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เห็ดขาวดิน นี่ พี่น้อง
ไป
ตาทอง เห็ดหยัง เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เอาเก็บ
แดงเด้อพี่น้องเด้อ งามสวยๆ เลย
อู้ นี่ตาทอง มันตาเป็นคือมัวๆ ดอกพี่น้องเอ้ย ลุ้นต่อไป ลุ้นต่อไปพี่น้อง เห็ดขาวดินมานี่ อ๋อ เบิ่งบังงามคักพี่น้อง เก็บ แล้วก็เก็บ ตาทองว่าพ้อเห็ดหยังวะ พ้อเห็ดหยังตาทอง เห็ดแดง โอ้ย พี่น้องอยู่ใกล้กันเด้อ เบิ่งกัน โอ้ ลายหูลายตาเขาขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง แนมเห็นแต่ไกลๆ เอ้า นี่พี่น้อง เอา เดี๋ยวไปทางผีก่อน นี่ นี่
นี่เด้อพี่น้อง เห็ดกอแดงเด้อ ดอกงามๆ เลย
พี่น้อง เห็ดกอแดง นี่นะ เบิ่ง พี่น้อง อุ้ย เห็ดกอแดง แดดออกแฮงคัก ขนาดมาแต่เช้าแต่เช้าเด้อนี่พี่น้อง ไอ้ โอ้ พูนตาทองอยู่พูนพี่น้อง นี่ เห็ดกอแดงสองดอก หรือว่าดอกหนึ่ง
กันเลยพี่น้อง มันฝาแฝดดอกหนึ่งดอกดอก <laughs> น้องเด้อ อุ้ย สองดอกอยู่ดี เหี่ยงกันเลยพี่น้อง
หนึ่งดอกหนึ่ง ลุยอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้องพี่น้องเนาะ อละน้อย พูนเพิ่นสิก่อนลำ <laughs> เห็นบ่ตาทองทั้งพูน บ่เห็นเลยบ่ ย่างมาใกล้แล้วพี่น้องบ่เห็น อ๋อ พี่น้องมาหาเบิ่ง หาใส่กันเด้อพี่น้อง เขาก็มาหาคือกันนั่นนี่เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันเฒ่าเขาเลยบ่ไป ยังรอพี่น้องเขา โอ้ย ต้องไปถามตาทองแล้ว เขาเด็ดไว้เขาบ่เอาไป มันเป็นเห็ดย่างบ่ ตาทอง เอาไปถามตาทองกันเด้อพี่น้องเด้ อย่างมาหาตาทองนะ เอาตาทองเฮ็ดหยังนี่ เอาถือ เฮ็ดหยัง บอกพี่น้อง
ย่าง
เฮ็ดย่างบ่เอา เดี๋ยวพ่อจังเขาเก็บแล้วเขาบ่เอา ไป ตาทองลุยต่อ มาจากไหนล่ะตาทองเอ้ย ย่างอ้อมทีบแล้ว โอ้ย ไป พี่น้อง ย่างอ้อมละ นี่ก็แกงอยู่ดอก ลุยต่อไป ป๊อดพี่น้อง เห็ดน้ำหมากก้อนนี่แม่พ่อ โอ้ย ป๊อด ดอกบะเอฟเลย เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งงามๆก่อน โอ้ย ตาทอง โอ้ย สองตัวพี่น้องนี่ ลูกเขานำพุ่นวะ นี่ โอ้ย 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 นี่ ป๊อดพี่น้อง บ่ ตาทองมาเก็บเด้อ ป๊อด เห็ดแดงกันยังวะ ตาทอง
แดงเก็บ เด้อ ทั้งคู่เลยพี่น้อง
ดอกใหญ่ค่ะ อวบๆเลย
เดี๋ยว 10 ดอกเต็มกระตาเลย
ไปลุยต่อ เขากลน กลนหาอีโปมเลยนี่พี่น้อง น้ำมันกระปู สองดอกพี่น้อง นี่ตาทองมาขอดอกหนึ่งโอ้ย โอ้ยพี่น้องโอ้ย โอ้ยจะเอ อ้าว
ขาวดอกหนึ่งดอกหนึ่ง งามเลย
เห็ดขาวดินพี่น้อง พี่น้องโอ้ย
ขาวไปขาดใกล้
เออเอื่นใกล้โห นี่มันคือมีหยังนี่โพงหยังนี่ พี่น้องโพงหยังนี่ เห็นบ่ โตหยัง
ตัวบึ้ง
ฮะ
บึ้งโอ้ บึ้งบึ้ง
อ๋อดอกขาบ มันบ่งตัวบ่ง ค่ะมันสิเป็นของเฮาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเห็ดกอแดง ลบดีเนาะ พี่น้อง ลบดีเด้ นี่ ครับพี่น้อง ดอกงามๆ เห็ดกอแดง
งามด้วยพี่น้องด้วย
ค่ะมันสิเป็นของเฮา มันก็เป็นของเฮาอยู่พี่น้อง อ๋อเห็ดขาว เห็ดน้ำมันกระปูเก็บไว้ให้เลย ไว้ในท้ายให้เบิ่งได้อจ้าเด้อ ตาทอง อ้าวตาทอง พี่น้อง
ดอกกระต่าย
<laughs> ก็สิขอจบคลิปมาเขาโคกเขาป่าหาเห็ด พ่อแกล้งอยู่เนาะจ้าเนาะ
เที่ยวเลาะพี่น้อง
แมน ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายโดยดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊จุ๊บ
สวัสดีครับไปแล้วพี่น้อง
ตาทองรอบสองล่ะ <laughs> ไปกลับบ้าน ไอ้ลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บ๊ายบายจุ๊จุ๊บอีกแล้วครับบ๊ายบายไปกลับบ้านเดี๋ยวก็โผล่เฮ็ด อีกแล้วพี่น้อง นี่ อุ้ย ได้ไปตาทอง พี่น้อง